นายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ซึ่งมีการอนุมัติงบประมาณในการฟื้นฟูจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย รวมกว่า 600 ล้านบาท พร้อมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งแก้ไขปัญหาหมอกควัน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ หรือครม.สัญจร ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม โดยมีรัฐมนตรีวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ผม3 คนอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับตอนนี้อยู่ที่ศาลากลางส่วนท่าน
จากจังหวัดนราธิวาส 4 คนเนื่องจากขณะนี้รัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้
เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของ
ประกอบไปด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เครื่องมือเครื่องจักร เราไม่มี ปัญหาครับกับทาง
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะเราคงไม่
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
คือมันท่วมทั้งจังหวัด
นางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์และนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช
ท่วมทั้งภาคเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยทราบมาว่าท่านได้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ติดต่อประสานไปยัง
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
กรุงเทพมหานครนะครับ
2-3 วันที่ผ่านมามีฝนตกอย่างหนักและต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้
เขา ลอก ขุดเป็นทางน้ำเพื่อให้
ซึ่งตอนนี้ รัฐมนตรีทั้ง 4 คนได้อยู่ในพื้นที่ดูแลประชาชนแล้ว
น้ำที่มันเข้ามาสูงเข้าในสนามบินเนี่ยมัน เจอร่องน้ำก่อน
จากนั้นนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งนี้ โดยระบุว่าเป็นการมาติดตามเรื่องอุทกภัย
ตมน.ภาค 4 ที่จังหวัดยะลาครับ
และการเยียวยาต่างๆ ยืนยันเชียงใหม่เชียงรายสามารถกลับมาท่องเที่ยวได้แล้ว
ณขณะนี้ทางภาคใต้ก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดเลย
ขณะที่งาน Winter Festival ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายปี
นะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง บริเวณจุดอพยพศูนย์พักพิงชั่วคราวและบ้านเรือนประชาชนที่อพยพออกจากพื้นที่อาศัยที่สนามบินก็ถ้าเรา
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวและเป็นจุดสนใจ ให้คนไทยและชาวต่างชาติเข้ามาทำกิจกรรมดีๆตลอดในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้าด้วย
ไม่เตรียมการไปขุดทางระบายน้ำ
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลง
นอกเหนือจากนี้เรื่องปัญหาฝุ่นควัน
ได้ดำเนินการตามข้อสั่งการของท่านนายกและขออนุญาตดังกล่าวมีการรับมือในเรื่อง
นายกรัฐมนตรีได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้หาทางใช้นวัตกรรมในการทำให้หมอกควันลดน้อยลง
จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีวันนี้ 10 หลังแรกเป็นพื้นที่ป่าครับหน่วยงานของจังหวัดเชียงใหม่และ
ซึ่งมีแนวทางแก้ไขปัญหาหลากหลายแนวทาง ที่คาดว่าจะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้
เวลาที่พี่น้องประชาชนค่ะอยากจะมีความช่วยเหลือในพื้นที่นั้นๆก็ขอให้ช่วยดูแลตรงนั้นให้ดีด้วยเพราะว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้ชำนาญการในการที่จะดูแลหรือว่ารู้วิธีเหมือนที่เราได้ถูกฝึกมานะคะ